ซีศิวัฒน์เอมี่สองสามีภรรยาเช็คอินเกาหลีตัดสินใจทำศัลยกรรมบอกหมดทำอะไรบ้าง เป็นคู่สามีภรรยาที่หวานอีกคู่ของวงการบันเทิงสำหรับคู่ของพิธีกรคนดังซีศิวัฒน์กับเอมี่กลิ่นประทุมนอกจากจะหล่อแล้วยังอารมณ์ดีอีกด้วยล่าสุดทั้งสองคนเกี่ยวก้อยกันไปเช็คอินเกาหลีทริปนี้ไม่ได้แค่มาเที่ยวแต่เป็นการมาอัพความหล่อและเติมความสวยให้มากกว่าเดิมโดยในช่อง YouTube Now ยู ซี เอ็ม วาย ได้พาไปดูความเรียวและทั้งคู่ได้บอกหมดว่าทำอะไรบ้างและเอมี่ได้บอกว่าเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกส่วนของซีศิวัฒน์เป็นการแก้จมูกเดิมที่เคยทำไว้ตอนนี้บางจนเกือบทะลุหลังจากนี้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนถึงจะเข้าที่จากนั้นเอมี่เผยว่าตนเองทำอะไรบ้างโดยเธอบอกว่าทำเอนโดไทยกคิ้วยกหางตาทำให้หน้าดูเด็กลงสดใสพร้อมกับบอกว่าอยู่เกาหลีนาน สิบแปด วันและภาพหลังจากที่ทั้งสองคนได้ทำศัลยกรรมอัพหน้าใหม่แล้วนั้นหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเห็นภาพในอนาคตของทั้งคู่ในวัยชราเลยทีเดียวเพราะต่างคนต่างดูแลกันอย่างดีมากๆรักและเป็นห่วงกันเป็นที่สุดเรียกว่าเป็นคู่แท้ที่เกิดมาคู่กันจริงๆ